ขอให้เด็กๆน้องๆฆ้องปากแตกมีความเจริญครับ สมหวังอะไรก็ให้ปรารถนาครับ ขอขอให้โชคดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ คุณพี่เกสรลำพูด้วยน้องๆฆ้องปากแตก ตอนนี้น้องๆฆ้องปากเยาวชนทายาทมรดกภูมิปัญญาวัฒนธรรมคลองแห กำลังขอพรนะครับ ขอโทษและขอขอบคุณเจ้าแม่คงคานะครับ นี่เป็นกระทงนะครับของวัดคลองแห ทำโดยเยาว กลุ่มเยาวชนทายาทมรดกภูมิปัญญา วัฒนธรรมคลองแหนะครับฆ้องปากแตก
รำวงได้ไหมคะรำวงเดี๋ยวให้หนุ่มๆเขาคิดกันก่อนนะคะ
ใช้เวลาสร้างสองวัน
เอาเลยนี่ลูกเหรอคะหรือว่าลูกข้างคนข้างบ้าน
ดังๆเลยต้นพูดอวยพรดังๆเลย
ขอให้ ทุกโศก โรคภัย
ใส่เด็กจงเอวเบียนเยอะจัง
คนที่อยู่ใน ฆ้องปากแตก ไปซะกับแม่น้ำคงคาแล้วขอความสวัสดีมีชัยคิดอะไรก็สมปรารถนา ไม่เจ็บไม่ไข้เข้ามาแก่พวกเราชาวฆ้องปากแตกทุกคนเดิน
สาธุโชคดีนะครับ เอาว่าร้อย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 
มันรอดแต่จับเดียวก่อน
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำกระนองเต็มกระดิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกการจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง
เวลาที่พอดีเลย
ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วก็เชิญน้องแก้วออกมาลำวง ลำวงมาลอยกระทงลำวงมาลอยกระทงฝนจะส่งให้เราสุขใจฝนจะส่งให้เราสุขใจ ไปโชคดีนะครับค่อยๆค่อยๆ โอเคโชคดีนะครับตบมือหน่อย